หมูเนี่ยเป็นเจ้าพ่อคริปโต
ครับผมคริปโตชื่อ Six ครับ เริ่มทำพอร์ตคริปโต เสร็จแล้วก็เลยเปิดกองทุนคริปโตชื่อ Wellground พอมี Wellground เสร็จก็มีคลับมี member ที่เป็นกลุ่มคนที่สนใจในนักลงทุนก็ทำเหรียญชื่อเพลิน เรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามีเยอะแล้วมันจะหยุดทำงานได้ การที่เราจะหยุดทำงานได้เนี่ยก็แสดงว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเรามีรายได้มีรายได้เข้ามา
แต่ทำไมบริษัทตรงนี้มีคนเก่งๆได้ตลอดเวลา
ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งที่สุดทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาบอกว่าต้องหาคนเก่งมาจอยกับเรา โลกทุกวันนี้ skill มันเปลี่ยนเร็วครับแล้วมันก็ไม่มีใครเก่งที่สุด การที่เราจะสร้างคนเก่งเนี่ยจริงๆแล้วผมว่านอกจากให้เงินให้แพ็กเกจที่ดีเนี่ยเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการให้โอกาส มันมี research ออกมาแล้วนะทุกอย่างเลยบอกว่าจริงๆแล้ว คนที่หน้าตาดีบุคลิกดีโอกาสทางการทำงานหน้าที่ก็ดีกว่านะ การที่เราจะรวยได้เนี่ยมันไม่ได้ดูว่าเรามีทรัพย์สินอะไรเยอะ การที่วัดว่าเป็นคนจนกับเป็นคนรวยเนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีทรัพย์สินที่สามารถทำเงินให้เขาได้หรือเปล่า
วันนี้ผมชวนหมูณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์นะครับหรือว่าหลายๆท่านจะรู้จักในนามชาร์กหมูมาพูดคุยกันเป็นคนที่ผมอยาก พูดคุยและอยากให้น้องๆหลายๆคนได้ฟังมากเพราะว่าหมูเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมากจริงๆแล้วก็หลากหลายมากจริงๆทั้งดีและไม่ดีด้วยนะฮะคือหมูเนี่ย ลงทุนใน Startup เป็น100บริษัท ซึ่งหมายความว่าเจอ Startup เป็นพันบริษัทเลยได้พูดคุยกับน้องๆเก่งๆหลายๆคนทำกองทุนคริปโตที่โด่งดังในนามเหรียญ Six เพลินแล้วก็เป็นกองทุนเวลกราวและแถมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม Gen Z อันโด่งดังอย่างจอยลดาธันวลัย Ookbee ฟังใจอีกนะครับหมูก็จะเจอผู้คนจะเจอประสบการณ์เจอคนเก่งเต็มไปหมดแล้วก็เป็นคนที่ผมคิดว่าดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะครับในวัยไม่อยากบอกอายุเลย40กว่าจะดูไม่ออกเลยนะครับก็สาวๆก็จะกรี๊ดกันเยอะด้วยดูแลลงทุนกับตัวเอง ได้สมบูรณ์แบบมากๆบทเรียนชีวิต6บทเรียนของหมูก็เลยเป็นเรื่องที่ผมอยากจะชวนหมูคุยแล้วก็ถ่ายทอดในมุมที่ลึกซึ้งมาให้ทุกท่านฟังวันนี้นะครับ สวัสดีครับหมูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดีครับเราเจอกันเรื่อยๆนะแต่วัน
ได้ข่าวว่ามี รายการใหม่เพิ่งเคยเห็นพี่โจออกหน้ากล้องเป็นไงว่า
ใช่ฮะเรา
relax
ก็ยังเกรงอยู่นะฮะเลยอยากชวนคนที่เราคุ้นๆมาคุยนะครับก็เลย
ก็ ช่วยกันนะพี่
ไม่เคยฟังหมูพูดแล้วเอ๊ะมันน่าจะมีบทเรียนที่น่าสนใจแต่เอาอย่างแรกเลยคือเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
หมูไปทำอะไรมานะเห็นตาม
อ๋อที่ IG ใช่ไหมเมื่อเช้าผมตื่นแต่เช้าเลยครับออกจากบ้าน8 โมง
IG ซึ่งผิดปกติมากตื่นเช้า
ถึงเป็นที่มาใช่พอดีเดี๋ยวพยายามจะนัดบ่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ออกจากบ้าน8โมงนั่งรถไปนครปฐมครับก็
โอเค
คือ ในพี่โจอาจจะเห็นผมในรายการ Shark Tank
ชาร์กหมู
อ่า
เวลาเขาเรียกกันเดี๋ยวนี้ไป
ใช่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 
ต่างจังหวัดเขาเรียก
ก็คือเรียกว่างานผมอันหนึงอ่ะก็คือ
ชาร์กหมูกัน
คือนอกจากเป็นผู้ประกอบการทำนู่นทำนี่ก็เป็นนักลงทุน
เออ
แล้วก็เมื่อก่อนก็ลงเยอะๆก็จะเป็นพวกบริษัท tech
ใช่
หลังๆเริ่มจะลงพวกบริษัทที่เป็น SME หรือว่าเป็นผู้ประกอบการแบบสายที่ไม่ใช่เทคโนโลยี
ซึ่งไอ้ Shark Tank เนี่ยเป็น Shark นี่มันต้องลงเงินจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่ต้องไปทำไมต้องไปอะลงเงินแล้วต้องไปอีกอะ
อันนี้เนี่ยคือเขา
ไปดูอะไรเมื่อเช้าไปดูอะไร
ไปดูโรงงานเขาทำแบบเหมือนเป็นโรงงานทำซอสผัดกะเพราซึ่งก็ปกติผมก็จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆแล้วก็ถามทุกครั้งเวลาว่างๆก็จะทักไปว่า
อันนี้ซอสกับผัดกะเพราส่งออกอะไรเงี้ยหรือว่าใช้เวลา
ใช่ใช่เขาทำซอสกะเพราแต่ว่าเขาก็เหมือนเริ่มส่งเข้าพวกตาม distributor ตามห้างบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็เราก็ให้การบ้านบอกว่ามีโรงงานได้ไหมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาไป OEM อะไรเงี้ยพอให้การบ้านไปพอทำก็ถึงจุดหนึ่งแล้วก็ดีลเมื่อเช้าก็น่าจะจบละผมก็ไปดูจริงๆก็คิดว่าจะลงแล้วแล้วก็ไปดูให้แน่ใจอีกทีหนึ่งแล้วก็พวกนี้ก็จะเริ่มติดตามแล้วลงก็คือสรุปง่ายๆคือทุกวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยจะไปเยี่ยมบริษัทต่างๆเพื่อที่จะลงทุนแต่ว่าจริงมีทีมงานครับมีทีมที่เขาคอยแบบดู source deal
หมูก็เป็นคนที่พี่เรียกว่าเทียบไม่ออกแต่ใช้ว่าจับฉ่ายก็ได้คือทำเยอะมากแต่ประสบความสำเร็จ
<laughs> เออ ใช่ ครับผมโอ้
มีสตางค์
บริหารเวลาบริหารเวลาเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันเรื่องนี้
happy แล้วก็ เจริญเติบโตดีมากเลยทำอะไรบ้างอ่ะอันที่เราคุยแล้วมี Shark เป็น
คือ ใช่ครับคือคนเนี่ยรู้จักผมหมู
Shark Tank
Ookbee นะก็เลยทุกวันนี้ก็เวลาเจอข้างนอกคนก็ไม่เรียกว่าหมู Ookbee ก็เรียก Shark หมูก็คือหมู
Shark หมู
Ookbee เนี่ยเป็นอันแรกครับเสร็จแล้ว
ซึ่ง Ookbee เนี่ยก็จะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแอปดังๆที่น้องๆใช้กันเยอะมีจอยลดา
ใช่ครับก็มีเยอะเลยนะครับมีจอยลดามีอดวงมีธันวลัยฟิกชั่นล็อกล่าสุดมีปิ่นโต
ฟังใจก็อยู่ในนี้อะไร
ฟังใจก็อยู่ในนี้ทำพวกดนตรีคอนเสิร์ต festival มหรสพหรือว่าเคยทำแบบซีรีส์หนังอะไรเงี้ย Ookbee ก็กลายเป็นจากอีบุ๊กเนี่ยกลายเป็น entertainment platform หลากหลาย
คือ เจ้าพ่อ Gen Z เลยอันนี้คือ Gen Z เลยอันนี้อันที่หนึ่ง
อ่า ครับ
อันที่สอง
ก็คือ
ทำกองทุน
ทำกองทุนใช่ครับ
Startup
500 ตุกตุก
500 ตุกตุกกองทุนที่
ใช่ครับก็ทำกับกระทิงที่ทำกับพี่โจทำฮาวกับพี่โจ
ลง
พวก Startup
Startup อันแรกๆแล้วก็ยังอยู่ยั้งยืนยงและเป็นกองทุนน่าจะใหญ่สุดในประเทศด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับครับก็คือเริ่มจากพอเราทำ Startup เองแล้วก็น้องๆก็มาปรึกษาครับผมก็เริ่มเอาเงินตัวเองไปลงทุน
อืม
พอลงไปลงมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันถ้าจะให้มันใหญ่ต้องมีสเกลก็คุยกับกระทิงครับแล้วก็เปิดเป็นกองทุนขึ้นมาก็จะมีฝั่งนักลงทุนประมาณสัก 30-40 คน
อืม
แล้วก็รวมเงินขึ้นมาแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุน Startup
ซึ่งก็ ลงไป หลายร้อยบริษัท
จูใช่ใช่ครับถ้ารวมกัน3กองตอนนี้ก็น่าจะ100กว่าบริษัทที่โดยตรงถ้าทางอ้อมก็400-500บริษัท
ใช่ไหมฮะ อืม คุยก็เป็นพันอ่ะกว่าจะลงร้อยใช่ไหมคุยเป็นพัน
ใช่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 คือ การจะลงสักตัวหนึ่งนี่จริงๆคุยเป็น10
คุยเป็นสิบ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราคงลงมา400-500นี่เราต้องคุยหลายพันมากใช่
หลายพันคนอันต่อมาคือก็มีคนบอกหมูคือเจ้าพ่อคริปโตอีก
อ่าครับผมครับผมครับผม
สนใจเรื่องคริปโตทำกองทุนชื่อเวลกราวอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนเดิมครับ journey ก็คือว่าทำเองก่อนแล้วก็ลงทุนเองก่อนผมก็ทำคริปโตชื่อ Six ครับก็ listed ใน Bitkub Bithumb มีเหรียญชื่อ
ทำเหรียญอีก ทำเหรียญ
Six อะไรแล้วก็เริ่มทำพอร์ตคริปโตเสร็จแล้วก็เลยเปิดกองทุนคริปโตชื่อ Wellground แล้วก็มีพอมี Wellground เสร็จก็มีคลับมี member ที่เป็นกลุ่มคนที่สนใจในนักลงทุนก็ทำเหรียญชื่อเพลิน
อ่า
เหรียญเพลินก็ list อยู่ก็ยังเป็นเหรียญใหม่ก็กำลัง build traction กำลัง จ้างโปรแกรมเมอร์เพิ่มขยายงานอยู่
ความแตกต่างของหมูคือแต่ที่สรุปอย่างแรกคือหลากหลายมากทำเยอะมากสองทำธุรกิจแล้วเข้าใจพวก
ครับ
Gen Z
ครับ
หากินกับ Gen Z อย่างง่ายๆเยอะมากอันที่3ทำ Digital Asset ซึ่งก็เป็นเรื่องใหม่มาก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอันที่4ก็คือมีทีมงานที่ perform มากแต่มันต่างกันมากเลยตั้งแต่ทำแพลตฟอร์มลงทุนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วหมูเคยพยายามสรุปบทเรียนของหมู6 เรื่อง
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็เลยอยากจะคุยไอ้6เรื่องนี้แหละเรื่องแรกเนี่ยถ้าพี่จำได้ก็คือเป็นเรื่องวิชารักษาคนเก่ง แต่ทำไมเราถึงว่าบริษัทเรานี้มีคนเก่งๆได้ตลอดเวลา
ครับผมมันจะเริ่มมาจากว่าพอเราอยากทำเยอะแล้วเราอยากทำให้มันดีให้มันสำเร็จเนี่ย ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งที่สุดทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาบอกว่าต้องหาคนเก่งมาจอยกับเรา หลักการมันก็คือว่าถ้างั้นคนพวกนี้จะอยู่กับเราไปได้นานๆยังไงเพราะคนเก่งจริงๆแล้ว เรียกว่าอะไรครับเหมือนก็หล่อเลือกได้พี่ก็อยากไปที่ไหนก็ได้ทุกคนก็อยากได้คนเก่งเพราะฉะนั้นผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่ามันก็เป็น give and take ว่าเอ๊ะเขาอาจจะอยากเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเราส่วนเราเนี่ยก็ให้อะไรเขาได้บ้างซึ่งอันนี้มันก็คงเป็นเรื่องทั้ง commitment เวลานู่นนี่ด้วยครับแล้วก็วันหนึ่งก็ต้องมองว่าอยากให้เขาเติบโตไปแล้วก็ดีกว่าแล้วก็หรือว่าใหญ่กว่าเราด้วยจริงๆหลายๆบริษัทที่เรามีโอกาสไปลงทุนนะครับพี่โจตั้งแต่ผมไปลงทุนตั้งแต่เขาเป็น Startup เล็กๆพวก tech อย่างเงี้ยโอ้หลายๆบริษัทวันหนึ่งเขาใหญ่กว่า Ookbee ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็เติบโตไปก็อันนี้เป็นหลักการ
ทีนี้เวลาคนเก่งในออฟฟิศเนี่ยหมูดูไงหมูเคยบอกว่าเหมือนแบบคนเก่งมันควรจะชวนคนเก่งใช่ไหม
ครับครับครับ
คือ
คืออย่างแรกเนี่ยเราหรือแม้กระทั่งคนที่เราไปลงทุนด้วยก็เหมือนกันครับเราจะไปดูว่าถ้าเราเด็กๆเนี่ยเราอยากจะไปเป็นลูกน้องคนนี้หรือเปล่าอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งครับคำว่าไปเป็นลูกน้องคนนี้หมายถึงว่าเราก็จะถอดหมวกของเราออกมาว่าเอ๊ะตอนเราเด็กๆเนี่ยเราอยากจะทำงานกับคนนี้ไหมมันก็จะได้หลายบทบาทเลยหนึ่งเขาต้องเป็นคนดีด้วยลูกน้องก็อยากได้เจ้านายเป็นคนดีเจ้านายเก่งๆสอนงานเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี character หนึ่งว่านอกจากเก่งเนี่ยเขาต้องสามารถปั้นคนที่อยากจะมาทำต่อกับเขาได้ด้วยเพราะฉะนั้นความสามารถในการที่คนคนนี้จะมีคนอยากมาทำงานด้วยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคุณภาพสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราก็บอกว่าเราอยากหาคนเก่งเนี่ยคนนี้ต้องเก่งเนี่ยคือต้องเก่งระดับเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้นตอนที่เราไปคุยเนี่ยเราก็พยายามจะคิดว่าแบบเอ้ยคนนี้ถ้าเราทำเรื่องนี้ แข่งกับเขาเลยอ่ะเราชนะหรือเปล่าพอเราใส่หมวกตัวเองเนี่ยเราจะพอรู้ว่าเราระดับไหนยังไงพอเราคุยกับเขาเราก็รู้ว่าแบบไม่ชนะหรอก <laughs> ไม่ชนะหรอกนี่เขาเก่งมากๆเลยนะเรื่องนี้อ่ะอย่างน้อยเรายังไม่รู้มาตรฐานคนอื่นแต่มาตรฐานเราเองเนี่ยโอ้เขาเก่งกว่าเราไปไกลละอย่างน้อยแปลว่าอันนี้เราได้คนอีกหนึ่งคนที่เก่งกว่าเราแน่ๆแล้วก็ปั้นลูกน้องต่อได้อย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นว่าคนคนนี้เหมาะสมกับการที่เราจะร่วมงานด้วยทีนี้ก็หลายบทบาทแล้วครับว่าจะมาทำงานร่วมกันจ้างทำหรือว่าเขาเก่งมากเลยเปิดบริษัทลงทุนหรือเขามีธุรกิจที่ดีอยู่แล้วเราไปทำบริษัทแข่งเขาไม่มีทางชนะก็ลงทุนก็จะค่อยดูว่าวิธีการที่จะได้ทำงานร่วมกับคนคนนี้ต้องใช้หมวกไหนเข้าไปคุย
มีคนเก่งเยอะๆนี่ดีไงคือบางคนก็กลัวมีคนเก่งเยอะๆมันปกครองยากหรือบางคนถ้าเป็นหัวหน้าก็กลัวมันมาแย่งเรา มาแทนเราเนี่ยคือมีคนเก่งเยอะมันดีไง
อ๋อ ต้องมองว่าจริงๆคือท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่เรามีจำกัดอย่างเดียวคือเวลาครับถ้ามองว่าท้ายสุดเนี่ยชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยจริงๆเราขยันทำงานไปเงินก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆหน้าที่การงานชื่อเสียงก็คงดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราทำไป แล้วก็แต่ว่าที่เรามีจำกัดทุกเดือนทุกปีเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆสมมติว่าอย่างวัยผมอย่างเงี้ยพอจะจินตนาการออกว่าเราทำเองไม่ไหวอีกกี่ปีข้างหน้าก็จะยิ่งทำไม่ไหวเข้าไปใหญ่แล้วก็วันหนึ่งเราก็ทำได้ประมาณหนึ่งงานที่เราทำเองก็ทำได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วเรามีจำกัดคือเวลาเนี่ยมันก็คือการที่เราต้องเข้าใจแล้วว่า เราต้องหาคนอื่นมาช่วยเขาก็มีเวลาของเขาไปทำเรื่องเยอะแล้วท้ายสุดเนี่ยบริษัทมันใหญ่เติบโตไปเนี่ยแค่เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของเขาเนี่ยเราก็น่าจะพอละเพราะฉะนั้นการมีคนเก่งมาเนี่ยแค่เราอะไรกันหน่อยว่า เรื่องการจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์เป็นยังไงที่เหลือนี่ ทุกคนประหยัดเวลาอันนี้มันก็ทำให้เราเติบโตไปได้ครับ
อันที่สองเนี่ยหมูชอบพูดถึงคือหมูทำ Product ที่ประสบความสำเร็จเยอะมากหมูชอบพูดถึงคือแปลกดีคนอื่นไม่ค่อยพูดถึงมุมนี้
ครับ
UX UI UX คือ
UX คือ user experience ครับ UI ก็ user interface ครับก็คือว่ามันมี
User Experience UI คือ Interface
research ออกมาแล้วนะทุกอย่างเลยบอกว่าจริงๆแล้วคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีโอกาสทางการทำงานหน้าที่ก็ดีกว่านะหรือว่าในแง่ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องมองว่าต่อให้ผลิตภัณฑ์เราดียังไงเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ดีเท่ากันแต่เว็บหนึ่งสวยกว่าใช้งานง่ายกว่าเนี่ยความเร็วเท่ากันดอกเบี้ยธนาคารให้เท่ากันทุกธนาคารให้ดอกเบี้ยเท่ากันคนก็ต้องไปใช้ธนาคารที่ใช้แอปแล้วรู้สึกว่าสะดวกรวดเร็วฝากง่ายถอนง่ายใช้งานง่ายใช่ไหมครับไม่ค้างไม่ล่มกลายเป็นว่าคนกลุ่มที่มี taste ดีดีไซน์ดีเนี่ยกลายเป็นคนสำคัญดูอย่าง Product อย่าง Apple ก็ได้ครับเวลาใครพูดถึง Product Apple ก็จะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเอ้ยมันใช้งานง่ายสวยงามกลายเป็นว่าส่งผลอย่างมหาศาลต่อธุรกิจเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันกลายเป็นว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องการของที่ง่ายสวยสะดวก ก็มีอย่างนี้ซึ่งมันเป็นศาสตร์เลยครับท้ายสุดเราก็ให้คนที่เป็นถนัดเรื่องนี้เขาทำก็เหมือนเดิมก็คนนี้เก่งกว่าเราเรื่องนี้แน่นอนก็พยายามจะหาคนเหล่านี้มาครับ
ทีนี้ ไม้ตายแรกคือคนเก่ง ไม้ตายที่สองที่หมูใช้มาเรื่อยคือ UX UI
ครับ
แล้วไม้ตายที่3ในเรื่องของ personal wealth ในการลงทุน เพราะหมูลงทุน asset class เยอะมากเลยคือมองยังไงคือเรื่องคริปโตเรื่องคือลงทุนอะไรบ้างแล้วให้ความสำคัญในการลงทุนยังไง
ใช่ใช่ครับ ครับผม คือเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับต้นๆเลยครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากจะทำงานอยากจะมีสร้างเวลอยากจะรวยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะรวยได้เนี่ยมันไม่ได้ดูที่ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรเยอะบางทีเราเห็นยูทูบเบอร์ขับรถสปอร์ตหรือว่าเห็นคนแบบใช้จ่าย หรูหรากินดีอยู่ดีเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการที่วัดว่าเป็นคนจนกับเป็นคนรวยเนี่ยจริงๆแล้วเขามี ทรัพย์สินที่สามารถทำเงินให้เขาได้หรือเปล่านะครับทุกเดือนด้วยหมายถึงว่าวันหนึงจะเกษียณนะเรียกว่าเกษียณคืออะไรเนี่ยการเกษียณความฝันของทุกคนคงอยากจะเกษียณตอนอายุน้อยๆคำว่าเกษียณก็คือเราไม่ต้องทำงาน
อืม อืม
แล้วเราก็มีรายได้อยู่ที่เราสามารถจับจ่ายใช้สอยพอทีนี้มันไม่ได้แปลว่าเกษียณแล้วเราต้องหยุดทำงานเราอาจทำงานได้ละคือคนเราเนี่ยมันจะมีเรื่องงานกับเรื่องเงินจริงๆมีอีกหลายเรื่องครับเดี๋ยวเราคุยกันแต่ว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินจริงๆแล้วมันแยกกัน เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญระดับหนึ่งเลยแต่ว่าต่อให้คนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดทำงานเนาะเราเห็นเจ้าสัวทุกท่านเลยทุกตระกูลเขาก็ทำงานหนักกว่าเราอีกหลายๆคนแปลว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามีเยอะแล้วมันจะหยุดทำงานได้ทีนี้การที่เราจะหยุดทำงานได้เนี่ยก็แสดงว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเรามีรายได้มีรายได้เข้ามาซึ่งรายได้นั้นเลยมาจากการลงทุนซึ่งการลงทุนปุ๊บก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะการลงทุนเนี่ยมัน
อืม อืมก็ทำไป ใช่ อืม
ทำยังไงให้เราต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่แล้วเราต้องลงทุนอะไรบ้างเพื่อที่จะมีรายได้ต่อเดือนเข้ามาใช่ไหมครับการลงทุนนี้หลากหลายมากครับก็ทุกๆคนเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าสมมุติว่าเขามีไปซื้อคอนโดหรือว่าซื้อบ้านซื้อที่ดินอย่างเงี้ยบางคนเก็บเงินก็เรียนจบมาก็ซื้อคอนโดซื้อบ้านเนี่ยก็เรียกว่าการลงทุนละเพราะว่ากำลังเอาเงินเนี่ยไปแลกสินทรัพย์บางอย่างซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม
พวกนี้ก็จะมียิวอยู่นะฮะสมมติเรามีคอนโดอยู่เราไปปล่อยเช่าก็ได้ 5% ต่อปี 7% ต่อปีจะมีตัวเลขอยู่หลักหนึ่งแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าประเด็นคือมันมีเงินเฟ้อครับหมายถึงว่าเราอยู่กันเฉยๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเงินก็เฟ้อขึ้นสมมติเราซื้อของซื้อโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยทุกปีก็รุ่น top ก็แพงขึ้นกินอาหารต่างๆก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเกิดเราลงทุนแล้วเราไม่ชนะเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆแล้วเรามีเงินเก็บอยู่ในธนาคารเท่าไหร่เนี่ยแพ้เงินเฟ้อหมดเลย
อืม
สมมติเราบอกว่าให้เรามีเงิน5ล้าน10ล้านฝากอยู่ในธนาคารเนี่ยจริงๆเราจนลงทุกปีเพราะว่าเงินมันเฟ้อกัน 5% บางทีเยอะกว่านั้นด้วยอะไรเงี้ยนะครับในความเป็นจริงก็เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตถ้าไม่เอาไปลงทุนเนี่ยก็คือจนลงเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้เอาไปลงอสังหาก็ได้เท่าประมาณเงินเฟ้อนี่แหละ
อืม
5% เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องเริ่มลงทุนในอะไรที่มัน
อืม มากกว่า
มากกว่าอสังหาแปลว่ามากกว่าเนี่ยเขาบอกว่า high risk high return
อืมอืม
ยิ่งลงอันที่อยากได้ return เยอะก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่า
อืม
มันก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยอย่างเช่นผม Shark Tank อย่างเงี้ยหรือว่า VC อย่างเงี้ยคือไปลงทุนอันนี้เรียกว่าหุ้นบริษัทเกิดใหม่
ก็ไปลง เออ
นอกตลาดด้วยในตลาดนี่เสี่ยงมากว่าในตลาดนี่เขามี
เสี่ยง เออ
auditor ตรวจมีทีมบริหารแข็งแกร่งละอันนี้ไปกินกะเพราเขาเสร็จชอบก็ไปดูโรงงานเอาถูกใจเอาดูกันหน่อยนึงใส่เงินเข้าไปใส่เข้าไปเสร็จมันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เจ๊งเขาทำไปอีกกี่ปีเขาอาจจะเจ๊งก็ได้หรือว่าเขาทำไปเขาอาจจะไม่โตเราก็เงินก็ติดในหุ้นในตลาดเนี่ยเราอยากได้เงินคืนเราก็ต่อให้ขาดทุนยังไงกดขายก็ได้เงินออกมาแต่หุ้นนอกตลาดเนี่ยมันเขาเราเงินเราอยู่ในกับเขาอยู่ในบัญชีเขาก็กำไรอาจจะไม่มีปันผลหรืออะไรอันนี้จะความเสี่ยงมาก
เออ เออ เนี่ย อืม เสี่ยงมากกันไปอีก Startup เนี่ยมันงบมันก็มั่วๆดูก็ไม่ได้มี
ครับ
auditor ตรวจ
ครับผม
ไปดูว่ามันกำไรย้อนหลังเท่าไหร่มันก็ไม่มี
ครับ
คือลงอ่ะดูอะไรอ่ะ
ถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือดูคนแล้วก็ดูผลิตภัณฑ์ครับคือบางทีเราตอนเราลงเนี่ยเราก็ไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยหมายถึงว่าพูดคุยคนก็คือคุยในฐานะว่าคนคนนี้ ดูว่ามีลุ้นที่จะทำผลิตภัณฑ์กับบริษัทเนี่ยให้เติบโตได้ไหมแล้ววันหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขามีคุณภาพที่หาคนเก่งๆ มาช่วยงานได้ไหมด้วยเพราะนั้นมันก็จะดู character ด้วยกับดูว่าความแบบ character ซึ่งก็อย่างบอกดูได้ระดับหนึ่งแต่ก็ใช้วิธีเหมือนเดิมก็คือไปคุยเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเราอยากเป็นคนลูกน้องคนนี้ไหม
อยากเป็นลูกน้องไหมมันเก่งขนาดเออ
ถ้าคนนี้เนี่ย ถ้าในเรื่องที่เขาทำนะเขาทำแบบนี้ก็ทำจินตนาการว่าเราเป็นอย่างนี้ก็น่าจะพอได้เขาก็มีสิทธิ์ที่มีคนเก่งๆมาช่วยเขาโตแล้วก็ทำแข่งกับเขาก็ไม่น่าจะชนะอยู่แล้วพวก
เออ
SME พวกนี้ไม่น่าจะชนะอยู่แล้ว
สองอย่างถ้าติ๊กถูกสองอันน่าลง
ก็น่าลงทุนละที่เหลือก็กระจายความเสี่ยงละคือหมายถึงว่าเราต่อให้เราติ๊กถูก2อันเสร็จในฐานะผู้จัดการกองทุนเนี่ยเราต้องก็เหมือนเมื่อกี้นี้ครับคือเราต้องกระจายความเสี่ยงเราก็สมมติถ้าเราเอาเงินทั้งหมดไปลงใน1บริษัทแล้วเขาเจ๊งไปเนี่ยเราก็จะเหลือศูนย์เลยแต่ถ้าเรากระจายลงสัก10บริษัทเนี่ยก็แล้วเราคิดว่าอันที่ดีเนี่ยน่าจะได้เกิน5เท่ายกตัวอย่างนะครับแปลว่าได้2อันก็ได้ทุนคืนละ
นะฮะ ก็โอเคละ
มีเงิน10บาทลงเจ้าละบาทแล้วก็ขอให้2อันได้5เท่าก็ได้ทุนคืนละทีนี้เราเลือกดีหน่อยอาจจะได้สัก 4-5 อันแล้วที่เหลือเจ๊งเนี่ยก็จะได้กำไรละเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพอเรามีเงินก้อนนึงเนี่ยมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า asset class asset class ก็คือกลุ่มคล้ายๆกันเนี่ยมันก็อย่างเช่นหุ้นกู้ 4% 5% เงินฝากธนาคาร 1% อสังหา 5% เยอะกว่านี้ก็จะเป็นเยอะที่สุดเมื่อก่อนก็เรียกว่าหุ้นเทคแต่ว่าการที่เรากระจายหลายๆ asset class เนี่ยบางอันอันนี้ขาดทุนอันนี้ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเฉลี่ยให้ทุกปีเนี่ยเรายังพอมีรายได้กลับเข้ามาเรื่อยๆก็ไปจนถึงคริปโตนี่อาจจะเสี่ยงมากๆเลย
หมูนี่เป็นเจ้าพ่อคริปโต
ครับผม
อย่างแรกเนี่ยวิธีการลงทุนในคริปโตของหมูเนี่ยเป็นวิธีที่มีสูตรมาที่เรียกว่า DCA
ใช่ครับ DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Average ครับผม
มันคืออะไร เออมันคืออะไรมัน
ก็คือมันเป็นการDollar Cost Average คือการที่เราซื้อสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งครับด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันในระยะเวลาเท่าๆกันไปเรื่อยๆการที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องเชื่อว่าสินทรัพย์เนี่ยในระยะยาวราคาจะขึ้น
ในระยะยาวนะเออไม่ได้ระยะสั้น
ในระยะขึ้นระยะขั้นมันทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับพอมันมีขึ้นมีลงเนี่ยเราซื้อเท่าๆกันเนี่ยข้อดีก็คือว่าตอนที่ของมันลงเนี่ยแล้วเราซื้อเงิน100บาทเนี่ยตอนของถูกเนี่ยเราจะได้เยอะเงิน100บาทสมมติของมัน5บาทหุ้นเหลือ5บาทอย่างเงี้ย100บาทมันจะได้20หุ้นตอนแพงๆขึ้นมาเลย50บาทเราได้แค่2หุ้นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราตั้งใจซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยตอนถูกตอนแพงเนี่ยตอนถูกเราก็ได้เยอะๆตอนแพงเราก็ได้น้อยๆแปลว่าเราซื้อของถูกเยอะๆของแพงน้อยๆครับเพราะฉะนั้นระยะยาวเราก็จะได้ของถูกเยอะๆแล้วถ้าระยะยาวเนี่ยมันขึ้นเนี่ยเราก็ตุนของถูกมาเยอะๆละเราก็จะกำไร
อืม ซึ่งอันนี้คือต้องไม่มีอารมณ์เลยคือขึ้นลงเนี่ยต้องมีวินัยอย่างเดียว
ไม่มีอารมณ์เลย ใช่ครับก็
ในการ
DCA เนี่ยใช้ได้กับพวกหุ้นที่คิดว่าระยะยาวขึ้นแล้วเราก็รอได้ใช่ไหมครับอันนี้มันทำให้ตัดความกังวลในระยะสั้นออกไปเพราะว่าเรามีแบบแผนหลายๆคนเนี่ยอาจจะ อาจจะลงทุนในคริปโตแล้วบอกว่าติดดอย หรือว่าลงทุนในหุ้นบางตัวแล้วบอกว่าติดดอยเนี่ยเพราะว่าเขาเวลามันสูงเนี่ยคนเอาเงินก้อนใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่เข้าไปซื้อเลย
จะไปซื้อเยอะๆ ไปซื้อ มันติด
แล้วพอซื้อเยอะปุ๊บราคามันลงเนี่ยคำศัพท์ก็คือว่ามันต้นทุนมันสูง
อืม
แล้วพอตกลงมาเนี่ยมันก็เลยเรียกว่าติดดอย
เออ
เพราะว่าต้องรอให้กลับไปที่เดิมเนี่ยถึงจะได้ทุนคืน แต่ในความจริงถ้ามีเวลาซะหน่อยแล้วก็มีแผนซะหน่อยเนี่ยเราก็ค่อยๆซื้อมาเรื่อยๆใช่ไหมครับมันจะไม่ติดดอยเพราะว่าต้นทุนมันจะค่อยๆไล่มา
เออ อืม
ก็พวกหุ้น tech หรือว่าคริปโตเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับการลงทุนแบบ DCA มากที่สุด
แบบ
ซึ่งผมก็ทำอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตร
ซึ่งจริงหมูเรียกตัวเองเป็นนักลงทุนเนี่ยใช่ไหมเป็นนักลงทุนดังนั้นก็คือกระจายพอร์ต
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็คือทำตัวเองจนรู้สึกว่าแบบเอ๊กระจายมาเป็นอย่างนี้ละเรารู้สึกว่ามัน work ก็เลยมาทำเป็นกองทุน
แล้วหมูเคยพูดถึงการลงทุนกับชีวิตตัวเองคือมันก็เป็นการลงทุนประเภทหนึ่งเราต้องลงทุนคือหมูอายุเท่าไหร่ก่อนอย่างแรก
ครับผม ใช่ครับ โอ้ยเราจะ
น่าจะพูดได้ป่ะเพราะว่า
ไม่อยากบอกเลยแต่ยัง
อายุ
Google ก็เจอครับปีนี้ก็ 47ครับผมใช่ครับ
ตาม 47 ซึ่งหมูเนี่ยก็จะเป็นสาวๆก็จะกรี๊ดมากเพราะว่าดูแลตัวเองดีมากหน้าเด็กมากมันเป็นการลงทุนกับตัวเองประเภทหนึ่งใช่ไหมเราต้องลงทุนอะไรบ้างอะลงทุนกับตัวเอง
ไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ ต้องบอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดครับการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยคือการลงทุนกับตัวเองจนคนอื่นอยากจะลงทุนกับเรา
อืม
สมมติว่าเราเป็นนักกีฬาเราเป็นนักวิ่งนักฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องขยันซ้อมนู่นนี่คนถึงจะเอาเราไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาติใช่ไหมครับหรือว่าดาราก็ต้องดูแลสุขภาพหน้าตาแล้วก็การแสดงเขาถึงจะเอาเราไปเป็นดาราเราเรียกว่าลงทุนนี้ดีที่สุดเพราะว่า
อืม น่ะ ดู
ROI 100% ครับ ROI 100% คือเราได้ของเราอยู่คนเดียวบางทีเราไปลงทุนกับคนอื่นเนี่ยเราพูดถึง 5% 10% ต่อปีหรืออะไร whatever แต่ลงทุนกับเราเองนี่เราได้ 100% เลยนะเราตื่นเช้าไปออกกำลังกายเนี่ยไม่มีใครได้อะไรกับเราเราก็ได้อยู่คนเดียวตั้งใจเรียนตั้งใจความรู้เราก็เก่งขึ้นอยู่คนเดียวหรือแม้ทั้งลงทุนกับสุขภาพนะครับพักผ่อนเพียงพออะไรเงี้ยก็ได้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเริ่มต้นแค่ทำก็ได้ละเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด
เราได้กับเรา ถ้าเรา มีคนเก่งเรารู้จักลงทุนรู้จักทำอะไรกับตัวเองให้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มันมีอันหนึ่งที่ชอบมากเลยในการที่ทำให้คนเก่งมันเก่งขึ้นเรื่อยๆหมูชอบบอกว่าหมูเคยเล่าบอกว่าหมูมีวิธีคิดเรียกว่า license to fail
ใช่ใช่ครับ License to fail มันคือ
เล่าให้ฟังว่า ทำให้คนเราไม่ได้คนเก่งแล้วทำให้มันเก่งจนแบบโอ้โหแบบ
ใช่ครับ โลกทุกวันนี้ skill มันเปลี่ยนเร็วครับแล้วมันก็ไม่มีใครเก่งที่สุดแล้วก็การที่เราจะสร้างคนเก่งเนี่ยจริงๆแล้วผมว่านอกจากให้เงินให้แพ็กเกจที่ดีเนี่ยเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการให้โอกาสพี่โจเหมือนแกเขียนใช่ไหมครับเขียนไว้ให้เธอเพจพี่โจเล่าให้ฟังบอกว่าเอ๊ะวันนั้นคุยกันเนี่ยคือบอกว่าสมมติเรามีพนักงานอยู่คนหนึ่ง
เออเออ เออ
แล้วเราก็
จะส่งไปยิงส่งไปเรียน
ใช่ส่งไปเรียนคลาสยิง ad เสาร์อาทิตย์บอก
อืม
30,000 บาทแล้วก็ไปเรียนเสร็จแล้วเรียนเสร็จก็กลับมาที่บริษัทแล้วเขายิงแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็ไปบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ส่งไปเรียนตั้ง 30,000 นะแล้วทำไมยิง ad แล้วยอดขายไม่เพิ่มเลยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเราคิดอีกแบบนึงเนี่ยบอกว่าเราเอาเงิน 30,000 บาทเนี่ยมาแล้วให้เป็นสิ่งที่เรียกว่า license to fail แทนคืออันเนี้ยมันเหมือนส่งไปเรียนคอร์สแต่ว่าเงิน budget เท่ากันเนี่ยมาให้สิ่งที่เรียกว่า license to fail คืออะไรคืออนุญาตให้ Fail ได้ ครั้งละ 1,000 บาท 30 วันก็คือให้ budget ไปยิง ad นี่แหละแต่ว่า
คือวันแรกมันจะเละเทะเลยนะใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรเรียนรู้อืม
ใช่ก็ยิงจริงอ่ะด้วยตัวอย่างจริงก็บอกเนี่ยผลิตภัณฑ์เราโพสต์ Facebook เสร็จ boost post 1,000 บาท
อืม
เลือกลูกค้าจริง target จริง location จริงแคปชั่นจริง รูปจริง แล้วก็ดูว่ามีคอมเมนต์ไลค์แชร์เท่าไหร่คน engage ไหมยอดขายได้เท่าไหร่ ก็เจ๊งได้แค่ 1,000 บาท
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือว่ามันจะมีการเขาเรียกว่าlean startup นะครับสร้างวัดผลเรียนรู้
อืม
ไอ้สร้างวัดผลเรียนรู้เนี่ยต้องทำอันเนี้ยบ่อยๆเร็วๆเพราะนั้นก็
อืม
1 วันวันรุ่งขึ้นเนี่ยใช้เวลากับเขา
ลองอยู่เหมือนกันเออ
ใช่แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราต้องมาใช้เวลากับเขา ให้เขามาเล่าว่าเมื่อวานเขาทำอะไรไปบ้างทำไมเขาถึงโพสต์อย่างนี้
เออ
แล้วเขาได้กี่คอมเมนต์ไลค์ลูกค้ามองว่ายังไง
เออ
แล้วขายได้เท่าไหร่
เออเจ๋งเนี่ยนี่
แล้วก็ discuss กับเขาสัก 15 นาทีว่าวันนี้จะทำอะไรกันต่อ แล้วทำทุกวันเนี่ยมันก็ต้องดีขึ้น เพราะว่าเราแค่คิดแล้วเราแค่ทำให้ดีกว่าเมื่อวาน
อืม
พอดีกว่าเมื่อวานไปเรื่อยๆ 30 วันเนี่ยมันจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันดีขึ้นทีละนิดทุกวัน พอหลักการอย่างนี้ก็จริงๆก็ไปใช้กับบริษัทที่เราลงทุนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ซึ่งอย่างแรกเพราะว่าจริงๆความเสียหายมันน้อยมากใช่ไหมมันคุ้มกว่า
ใช่
มันน้อยกว่าค่าคอสอีก
ใช่
อันที่สองพี่ว่ามันทำให้อย่างเราเด็กๆเราก็โตมาแบบนี้นะมันทำให้เรามั่นใจเรื่องสุดท้ายที่น่าจะแบบสรุปเราคุยกันในวัยที่ก็พอสมควรแล้วนะคือเวลาเรามองย้อนไปเวลามันผ่านมาเร็วมากนะหมูเคยเล่าเรื่องวิธีคิดของเวลา
ครับครับผมครับผม สิ่งที่เรามีจำกัดนะครับเรื่องเดียวเท่าๆกันทุกคนเนี่ยก็คือเวลา ถ้าเกิดว่าเราเอาเวลาเราเนี่ยมา
คนรวยหมื่นล้านก็เวลาเท่ากันนะใช่ไหม
พลอต เวลาเท่ากันใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยสมมติว่าเรื่องที่เราอยากทำก่อนในความเป็นจริงเนี่ยเราเอามาบอกว่าทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ10 10 10บรรทัด บรรทัดละ10 10ช่อง1ช่องคือ1ปีเนี่ยแล้วเราขีดทิ้งไปว่าเราหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็แต่ละช่วงเนี่ยเรามาขีดหน่อยว่าตอนนี้ก็จะแก่ละไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้เก่งเรื่องอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าโอ้มันเหลือไม่เยอะแล้วขีดแต่ละทีนี่ตื่นเต้นเลย
เออ
หรือว่าขีดแต่ละทีเนี่ยตอนนี้ลูกเราก็จะโตแล้วนะก็จะไม่อยู่กับเราแล้วนะมันจะมี gap อยู่แค่สั้นๆ ที่เป็น
อืม
priority ในช่วงเวลาชีวิตนั้นเลย
อืม
แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันมี sense of urgency อยู่ตรงนี้ตลอดเวลา คือมันมีความที่ต้องรีบแล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยมันมี 5 เรื่องนะบางคนอาจจะแบบเราอาจจะมองเรื่องเงินเป็นหลักตอนเด็กๆใช่ไหมครับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ก็มีเรื่องสุขภาพ
อืม
มีเรื่อง relationship หมายถึงว่าความสัมพันธ์ความรัก แล้วก็มีเรื่อง peace of mind ครับ
อืม
ไอ้ห้าอย่างเนี้ยเราต้องมีอย่างต่ำก่อนหมายถึงว่าถ้าต่ำกว่าขั้นต่ำเนี่ยไฟไหม้สุขภาพไม่ดีก็ไม่มีแรงไปทำงาน
เออไม่รอด
ไม่มีเงินก็ไม่มีสมาธิไปดูแลสุขภาพเรา แต่พอผ่านกว่าขั้นต่ำแล้วเนี่ยซึ่งจริงขั้นต่ำมันไม่ยากสำหรับทุกคนเนี่ยแค่ขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ยากแล้วก็แต่ถ้าใครยังต่ำกว่าเรื่องขั้นต่ำอะไรต้องไปแก้ก่อนพอเลยขั้นต่ำแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะเคว้งเคว้งหน่อยละทุกคนอยู่มาจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยเราผ่านขั้นต่ำกันหมด แต่ว่าเรามีเวลาจำกัด เราต้องเข้าใจว่าพอต่ำกว่าขั้นต่ำแล้วเนี่ยไอ้เวลาที่มีเนี่ยจะเอาไป ไปใช้กับเรื่องอะไร
ทำไงให้คุ้มที่สุดใช่ไหม
ทำไงให้คุ้มที่สุดใช่ทำไงให้คุ้มที่สุดเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยเรื่องอะไรที่ต้องใช้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตอนนั้นวันนี้ยกอย่างสมมุติว่าคนที่เขามีตังค์มากแล้วเขายังไม่ดูไม่ตระหนักถึงขั้นต่ำอ่ะแล้วยังไปหมกมุ่นกับอันนั้นแล้วเรื่องอื่นมันไม่ balance เนี่ย
เช่นยังไปเอาเงินอีก
ใช่ใช่สมมติว่าสมมติคนที่รวยที่สุดในโลกอ่ะสมมติว่าอย่างสมมติเรายกอย่างสมมติอีลอนมัสก์อย่างเงี้ยสมมติว่าเขาอยู่บน dying bed แล้วอ่ะกำลังจะตายแล้วหรือสตีฟจ็อบส์เนี่ยตายไปแล้วตอนที่เขาอยู่บน dying bed แล้วสามารถเอาเงินที่เขามีที่สุดเยอะที่สุดในโลกเนี่ย
ก็ไม่ช่วย ต่อเวลา
ก็ไม่ได้ช่วยแต่ต่อได้ปีหนึ่งบอกว่าเอาเงินถ้าเงินที่มีทั้งหมดเนี่ย 99.9% เหลือไว้ให้ใช้20 ล้านจากมีเป็นหมื่นล้านนะ1ล้านแสนล้านขอให้20 ล้านแบบอยู่ได้แต่ไม่รวยเหมือนเดิมแต่ว่าขออีก1ปีเนี่ยผมว่าทุกคนเอา
เอาเออ
เพราะจะตายพรุ่งนี้อยู่แล้วก็ why not ก็เอามาแล้ว1ปีเนี่ยเขาคงไม่กลับไปทำงานเพื่อจะได้มีอีกหมื่นล้านหรอกเขาจะไปทำอะไรเล่นกับหมา
เนี่ยเออ เออ
ขอโทษคนบางคนที่รู้สึกว่าเสียตรงกาดแล้วก็ไปเจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราทุกคนได้สิทธิ์นั้นเลยวันนี้ไม่ต้องรอจนเป็นมหาเศรษฐีแบบเขาเราถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยต่อให้เรามีจนถึงตอนนั้นเรายังต้องกลับมาแลกเรื่องพวกนี้เราแลกด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้เนี่ย วันนี้เราได้สิทธิ์นั้นแล้วเราก็เริ่ม balance สิ่งนั้นนิดเพราะเราเกินขั้นต่ำละถ้าไม่เกินก็รีบแก้หลังจากนั้นเริ่มใช้ให้มันคุ้มในทุกแง่มุมให้เต็มที่จะได้รู้สึกว่าเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยมันคุ้ม
ซึ่งชอบตารางหมูมากนี่นั่งคิดนั่งขีดในหัวตัวเองแล้วอาจจุดทางว่าชิบหายแล้วก็ได้เพราะว่าพี่คิดว่านะ
ใช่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 
มันไม่ใช่10คูณ10ด้วย7คูณ10ก็พอแล้วเพราะว่าหลังจาก7 นี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้มันหมดไปครึ่งแล้วนะแล้วข้างหลังก็มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ละข้างหลังมันจะมีเรื่องแบบไอ้พวกเนี้ยทำไม่ได้ละทำไม่ได้ละมันจะมี
นี่เรา 55 แล้ว ใช่ใช่ มันเหลือไม่เยอะ
บางที ใช่แล้วมันจะมีบางอย่างแบบสมมติพี่โจมีลูกอะไรจะเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีเนี่ยก็จะมีเนี่ยเขาก็อาจจะนั่นละเนี่ยโอ้โหแต่เนี่ยมีบางอันมันจะน้อยกว่ามาเหลือระดับไม่กี่ปีอะไรเงี้ย
อันนี้น้อยกว่านั้นอีกใช่ใช่ พอขีดแล้วจะรู้สึกใจหายจะรู้เฮ้ยชีวิตมันต
จะรู้ว่าช่วงเนี้ยปีเนี้ยต้องอะไร
้องใช้ให้คุ้มที่สุดซึ่งอันเนี้ย
ปีนี้ต้องอะไร
อยากให้น้องๆฮะน้องๆที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมีเวลาเขาเรียก all the time in the world
ใช่
อายุ20ต้นๆมันเร็วมากใช่เลยว่ามันเร็วมาก
ใช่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 มันเร็วมากสองก็คือว่าเขารู้ว่าจุดแข็งเขาคืออะไรหมายถึงว่า ทุกวันนี้แค่แบบทำอะไรหนึ่งก็เหนื่อยใช่ไหมแล้วเวลาก็ที่เขาแบบเรารู้สึกหาเวลายังหาไม่ได้เลย
เออ
สำหรับเราก็ผมก็เคยคิดว่าแบบสมมติว่าเอาเวลอะเกิดทั้งหมดอะ
เออ
แลกกันนะไม่ต้องรอตายเมื่อกี้แลกสมการซึ่งก็ทำไม่ได้แบบแลกกับไปอายุ20โอ้แต่ด้วย
เออ เออ เออ
wisdom ที่เรามีตอนนี้เข้าใจเนี่ย
เออ
เราจะไปใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเลย
ถ้าน้องๆฟังเนี่ยมันอาจจะทำให้ใช้ชีวิตได้มันมากเกิดมาทีหนึ่งมันมีชีวิตเดียว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็น่าจะประมาณ6บทเรียนจากชักหมูนะน่าจะเป็นประโยชน์กับคนหลายคนมากที่ได้ฟังขอบคุณหมูมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณโจ้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าช่วงเวลาตอนนี้ครับแล้วก็พี่โจ้กลับไปถอดบทเรียนแบบเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเวลามีจำกัดเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
4-5 เรื่องที่พี่โจ้อยากจะมองในช่วง 3-4 ปี
พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ที่ทำ ABC ด้วยกันทำไปสักพักเนี่ยโอเคตอนแรกก็โอเคทำเพื่อตังค์นะแต่ตอนหลังทำไปเยอะๆเฮ้ย มันมีความสุขอะไรบางอย่างที่เวลาเราช่วยคนเหมือนเราช่วยคนนี้ไว้เราช่วยคนนี้ไว้แล้วเราก็จับคนมาเจอกันแล้วเขาก็ทำแล้วเขาก็รู้สึก happy ทั้งคู่แล้วเขาก็รู้สึกว่า เรามีประโยชน์กับเขาเนี่ยมันน่าจะมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างหลั่งซึ่งพี่เลยอยากชอบชวนคนให้ปลูกที่เรียกว่าปลูกต้นไม้ช่วยคนไปเรื่อยๆช่วยไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วบางทีมันก็งอกเพราะเราช่วยเขาเนี่ยมันฟินมากคือแล้วพี่ว่าพอยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยพี่คิดว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นความรู้สึก
ใช่ใช่
ที่มันได้กับตัวเองมันฟินมาก
พี่โจ้ host ของรายการเราเป็นอย่างนี้ครับคิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจะมีแขกมาอีกเยอะเลย
ใช่
เราจะได้ยิน message นี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็หวังว่ารายการ Just Curious เนี่ยมันจะจริงๆแล้วน่าสนใจก็ชวนติดตามด้วยครับผม
ฝากติดตาม Just Curious กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง LifeDot ทั้งทาง YouTube Facebook IG TikTok และ Spotify แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง LifeDot ของเรา ขอไลค์รัวๆเลยนะครับ LifeDot Platform Talk ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในทุกมิติ